มาสเตอร์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมนายพีรนพ นิลชน ม.5/1 เลขที่ 37 วันนี้จะมาพูดเรื่องความประทับใจเกี่ยวกับโรงเรียน แน่นอนว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่บุคคลต่างๆ ซึ่งโรงเรียนมงฟอร์ตก็เป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่นักเรียนระดับชั้นประถมถึงม.6 ซึ่งระดับชั้นประถมจะไปเรียนที่มงฟอร์ตเล็ก และระดับชั้นมัธยมจะเรียนที่มงฟอร์ตใหญ่ แน่นอนว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ โรงเรียนก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะโรงเรียนนั้นเป็นสถานที่หล่อรวมจิตใจของคน ให้เป็นคนดีได้ และมีวิชาชีวิตที่ดี โรงเรียนมงฟอร์ตได้ให้หลาย ๆ อย่างกับนักเรียน ทั้งในด้านความรู้ ด้านประสบการณ์ และการใช้ชีวิตในสังคมให้อยู่ดีมีสุข เช่น การพานักเรียนไปประสานชีวิต การพาไปนักเรียนไปสัมผัสชีวิตในสถานที่ต่าง ๆ ทำให้นักเรียนนั้นเกิดความคุ้นชินกับสังคม และเข้าสังคมมากขึ้น ไม่ใช่แค่อยู่ในห้องเรียน ห้องแคบๆ แล้วก็ใช้วิชาชีวิตไม่เป็น ดังนั้นโรงเรียนมงฟอร์ตจึงตระหนักถึงเรื่องนี้มากมาย และได้ให้นักเรียนไปสัมผัสชีวิต ไปประสานชีวิต และใช้ชีวิตอยู่กับสังคมให้ได้ ซึ่งโรงเรียนมงฟอร์ตไม่ได้มีเพียงแค่นี้ โรงเรียนมงฟอร์ตยังได้ให้ความรู้สากลเกี่ยวกับนักเรียน เช่นหลักสูตรเคมบริดจ์แล้วก็หลักสูตรที่เป็นนานาชาติ เพื่อให้นักเรียนได้สามารถไปทำงานและเรียนต่อในสถานที่ต่างๆ ทั่วโลกได้ โดยไม่ต้องคำนึงและก็คิดถึงเรื่องภาษา เพราะโรงเรียนมงฟอร์ตได้เพิ่มเติมเสริมภาษาให้กับนักเรียนทุกๆวัน และให้นักเรียนได้ฝึกเขียน dictation และมี global เพื่อเสริมสร้างนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถมากขึ้น ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ เพราะการหยุดเพียงแค่นี้จะทำให้นักเรียนนั้นไม่มีความสามารถเพิ่มเติมได้ โรงเรียนมงฟอร์ตอยู่มาถึง 80 กว่าปี มีความคุ้นชินกับทุกๆที่ทุกๆทาง ทั้งโรงเรียนที่อยู่ในกรุงเทพโรงเรียนดังๆทั่วประเทศ หมายความว่าโรงเรียนมงฟอร์ตนั้นเป็นที่รู้จักกว้างขวาง ได้หล่อรวมจิตใจของนักเรียนให้เป็นหนึ่งเดียว ได้สร้างนักเรียนที่มีชื่อเสียงมากมาย อาทิเช่น อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและอื่นอีกมากมาย โรงเรียนมงฟอร์ตได้มีการพัฒนาแล้วก็ก้าวหน้าไปอย่างมาก มีกิจกรรมให้นักเรียนหลายอย่าง ทั้งกิจกรรมกีฬาสีที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ แล้วก็มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง ที่เสริมสร้างให้นักเรียนนั้นมีความสามัคคี มีความรู้ มีประสบการณ์ชีวิตที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนั้น เป็นโรงเรียนที่ไม่ได้หวังผลกำไร แต่เป็นโรงเรียนที่สร้างบุคคลให้มีคุณภาพ ให้มีการศึกษาที่ดี และก็ให้มีวิชาชีวิตที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สุดท้ายนี้กระผมได้กราบขอบคุณคุณครูทุกท่าน และโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนนักเรียนทุกคนมาตลอดรวมกระทั่งผมจนมาถึงทุกวันนี้ ซึ่งผมได้มีความซาบซึ้งใจในโรงเรียนมงฟอร์ตมาก ขอบคุณครับ